พวกเราเนี่ยโอ้ใส่ใจสนใจธรรมะกันฟังธรรมะกันทุกวันมันเป็นคนเจริญเ,เรียกว่าเป็นคนเจริญฟังธรรมะกันทุกวันนี่เป็นคนรู้จักสาระแก่นสารของชีวิตว่าชีวิตเราเกิดมาเนี่ย เวียนวนอยู่ในวัตสงสารเนี่ยอยูในโลกหมุนเวียนอยู่ยังงงงง,ง,ง,งเงาเงาอวิชชาวนเวียนไปเกิดแล้วก็ไปตามยถากรรมไม่มีหลักเกณฑ์ในการที่จะทำให้ชีวิตมันเดินทางไปสู่ความจเจริญคำว่าจเจริญคำนี้นี่คือมันสามารถรู้จักจิต เจตสิกรูปนิพพานมันสามารถเข้าไปรู้ร้อ่านรู้สภาวะจิตสภาวะที่เป็นจิตแยกได้เป็นเจตสิกสามารถที่จะมียานอย่างรู้กำหนดรู้สัญญากำหนดรู้รู้อาการลิขะนิมิต ตามคำสอนตามอุทเทศตามกบสอของพระเจ้า,าแล้วก็มีคนเอามาขยายความเป็นอุทเทศอธิบายขยายความกันอย่างอัตมามากำลังอธิบายนี่คืออุทเทศและสามารถจะจับอาการดีคณิมิตของมันที่เกิดในจิตของเรานี่มีมอาการอย่างนั้นอาการอย่างนี้กำหนดเครื่องหมายได้ แต่ละคนก็กำหนดอ๋ออาการอย่างนี้หมายว่ากำหนดแล้ก็กำหนดเองของเราเองว่าอย่างนี้อาการเช่นอาการโกรธอาการโลภอาการกำลังเกิดอาการรักอาการชังอาการเกิดโกรธน้อย โกรธอย่างกลางโกรธอย่างแรงอะไรเงี้ยมันสามารถรู้อาการเหล่านั้นที่มันเกิดในขณะมันเกิดหลัดหลดมีนามมีจิตอย่างรู้จับสภาวะพวกนั้นไดน้ไม่ใช่มีแต่ภาษาข้างนอกเรียนรู้แต่พยัญชนะแต่ความหมายแต่บัญญัติ แต่มันสามารถที่จะรู้อาการของจิตอของจิตเราจริงๆเกิดจริงๆสัมผัสรู้สัมผัสแล้วก็เกิดยานรู้เข้าใจตรงตามคำสอนของพระเจ้าและก็มีวิธีที่จะกำหนดรู้เพื่อที่จะให้มันมีประสิทธิภาพของปัญญาประสิทธิภาพเป็นฌาน ประสิทธิภาพเป็นฌานสามารถที่จะกะ็ฌานนี่คือพลังงานไฟฌานนี่คือพลังงานไฟไม่ใช่พลังงานที่ไปจะได้เพ่งเจาะรอริยไชยโอ้โหมันเป็นพลังงานที่รู้และไหมรู้และเผารู้แยกกิเลสออกได้แล้วเผากิเลสเลย ฝึกไปตั้งแต่ชา้หนึ่งชา้นสองชา้นสาชา 4, ้นสี่ก็คนที่ทำชาญิสี่ได้เก่งก็เผาได้พุกเลยสำเร็จชา้หนึ่งสองสามสี่ก็ถือว่าเป็นผู้ม,มีบุญไม่ใช่มีหรอกพลังงานทำพลังงานชาตินี้ได้สำเร็จเรียกว่าเกิดความสามารถที่ใช้พเรเยญชนะแทนสภาวะว่าบุญ บุญนะบุญไม่มีการสังสมบุญไม่มีการอยู่ในที่ไหน,ไหนเกิดในที่ไหนบุญเกิดในปัจจุบันธรรมที่เกิดจากพลังงานจิตที่สามารถสร้างฌานวิสัยแบบพุทธได้ฌานเขา มิจาทิฐิกันง่ายมิจาทิฐิกันง่ายแต่จะทำให้ไปเกิดฌานแบบพุทธิยากมาจะให้เกิดพลังงานที่มันเป็นพลังงานมีประสิทธิภาพถึงมีสภาพสองเสมอคืนหนึ่งรู้รู้ความจริงตามความเป็นจริง สองรู้้ะมีฤทธิ์มีฤทธิ์สามารถทำให้กิเลสมันมันละล,ะละายคลายหรือดับไปได้แต่ประสิทธิภาพสูงสุดก็ดับเจอหน้าปับ๊บดับทันที